เป็นไงฮะ
ยังพูดไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
เมื่อครู่นี้
คิดว่าเข็มติดปากตลอดเวลา
ไปฝังมาเท่าที่นับได้บนใบหน้านี่สิบ ใช่ไหมฮะสิบเข็มใช่ไหมฮะทั้งหมดเลยสิบหกเข็มอ่ะเป็นไงฮะพี่ใหม่
แต่ไม่รู้มันอุปทานหรือเปล่านะคุณผู้ชมมันรู้สึกตึงๆเหมือนจะสาวขึ้นยังไงไม่รู้คิดมากหรือเปล่า
อืม ที่ตึงนี่คุณหมอเมื่อกี้เขาฝังใกล้ๆหูด้วยนะอันนี้หน้าใช่ไหม
หมอหมอฝังหรือหมอเย็บเข้าไปข้างหลังด้วยหรือเปล่าเปล่า
ไม่ไม่ถึงไม่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อหมอเย็บ หมอบอกใช่นะหมอฟังออกหรือเปล่า
อ่านะครับเฮ้ยอ่ะเป็นว่าช่วงนี้เรามีแขกรับเชิญ
ค่ะ
นะครับน้องที่จะมา
รักษาเรื่องสิวนะคะ
ครับ อืมนะฮะน้องจิตตะวันศรีเจริญหรือว่าน้องอุ้มนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องอุ้มสวัสดีค่ะคือน้องอุ้มมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสิวนะคะแล้วก็มาทำการรักษาฝังเข็มที่นี่นะอธิก่อนอื่นที่เราเอ่อ
ครับ
ถามน้องอุ้มก่อนนะประวัติความเป็นมาอะไรยังไงก่อนที่เราตัดสินใจมาฝังเข็มทำไม
เออ ทำไมนะฮะ
นะนะคะเป็นเป็นสิวมานานหรือยัง
เป็นที่เป็นเป็นหายหายเป็นตามปกติเป็นมานานแล้วเหมือนกันค่ะ
ตั้งแต่วัยรุ่นเลยอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
หลังจากเรียนจบประมาณ ยี่สิบสองประมาณนี้ยี่สิบสองยี่สิบ
ยี่สิบ สองอ๋อแต่ว่าก่อน
อืม
สาม
หน้ายี่สิบสองไม่เป็นสิวเหรอฮะ
ไม่เป็นหน้าใส
เอาจริงดิเอาแล้วไปโดนอะไรมาถ้างั้น
คือเข้าใจว่ามันน่าจะเป็นมาจากฮอร์โมนอันนี้คิดเอาเอง
ครับ
ก็เลย
ค่ะ
ก็รักษาโดยวิธีแผนปัจจุบันมาตลอดหาหมอผิวหนังอะไรเงี้ยค่ะทานยาทายา ก็หายใสไปสักพักนึงแล้วมันก็กลับมาเป็นอีก
อืม
อื
แต่บางทีคือมันกลับมาแล้วมันก็เยอะเกินไปอะไรเงี้ยเยอะไปเยอะกว่าที่มันเคย
ม อ๋อ มันเด้งมันเด้งแต่ทำเหมือนเป็นลดความอ้วนนะ
รักษา
ไม่นั่นก็เลยโยโย่เหรอ
เหมือนโยโย่นะ อืม
ไม่แล้วเราเราเราทราบไหมคะว่าสาเหตุของการเกิดสิวของเรามาจากอะไร
คือไปหาคุณหมอบางทีก็คุณหมอก็จะบอกว่ามันมาจากฮอร์โมนข้างใน
อืมที่ไปหาหมอมา
อืม
ร่างกายอะไร
แล้ว
อืม
เงี้ยค่ะ
มันฮอร์โมนเราแก้ไม่ได้เหรอ
ซึ่งเขาก็แนะนำให้ทานยาคุม
ฮอร์โมนเราเป็นอะไรอ๋อให้ทำยาคุมอ๋อ
ซึ่งก็ไม่อยากทานนะคะ
อือฮึ
รู้สึกว่าไม่อยากทานยามันก็ไม่ชอบทานยาก็เลือกที่จะทายามาเรื่อยๆมาตลอดแต่มันก็พอสิวขึ้นมันก็ยุบทายายุบแล้วเดี๋ยวมันก็กลับมาเป็นใหม่มันจะ
อือฮึ ค่ะ อ่าฮะ อ๋
อืม
เป็นเป็นหายๆอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อ
อืม
อ๋อกี่ปีมาแล้วคะเนี่ย
ห้าปี
ห้าปีที่ต้องอยู่กับการรักษาโดยคุณหมอแพทย์ผิวหนัง
อืม เป็นหนัง
แล้วอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าตอนนี้อยากจะมารักษาจากข้างในอยากจะมาฝังเข็ม
โอ้
มีคนแนะนำมาว่าฝังเข็มแล้ว
ใครแนะนำ
มันช่วยจากข้างใน
อืม
ค่ะ
ซึ่งหนึ่งคือไม่อยากทานยา
อือฮึ
สองเบื่อทายาฉีดสิวอะไรเงี้ยมันก็เจ็บ
มีสเตียรอยด์
ใช่ใช่
แต่ก็ฉีด
แสดงว่าน้องอุ้มนี่เชื่อว่าที่เป็นสิวเนี่ยมันมาจากข้างในใช่ไหมคือเราเข้าใจว่าพวกฝุ่นละอองบ้างแพ้สารนู่นนี่บ้างอะไรประมาณนี้นะครับอืม
ใช่ใช่ฮอร์โมน แพ้อะไรอย่างนั้นหรือเปล่าเออเป็นคนแพ้อะไรเพราะว่ามัน ขึ้นเยอะแต่มันขึ้นแต่ที่หน้านะ
ครับ
ใช่
นะถ้าแบบว่าเราจะแพ้มันต้องขึ้นแขนขาอะไรด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
อ๋อ เนี่ยคุณ
สุดๆเลย
คุณหมอดูแล้วเขาตรวจแมะแล้วเขาเป็นยังไงบ้าง
ครับ
เขาเกี่ยวกับข้างในตับ
ตับ
ตับ
ใช่ไหมตับ
ดื่มเยอะเหรอครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะโอเคเห็นบอกว่าตับนึกว่าดื่มเยอะ
นั่นมันคุณแล้ว
ตับ เกี่ยวกับตับลมไม่ไหลเวียน
อ๋อเลือดลมไม่ไหลเวียนเหมือน
ลมไม่ไหลเวียนครับ
ลมไม่
ดิฉัน
อืม
ไหลเวียนแล้วก็อยู่อยู่นานแล้วจะร้อน
โอ้ร้อน
อ่าร้อนแล้วก็จะขึ้นมาที่หน้า
ปะทุ
จะเป็น
อืม
ปะทุ
สิว
ครับอืม
ไปหาหมอแผนปัจจุบันหมอผิวหนังอะค่ะเขา
ผิวหนัง
อืม
ก็จะบอกว่าแบบ ใช้ยาแชมพูอะไร
อืม
ครีมทาหน้าอะไรกันแดดอะไร
อ๋อ
อืม
ก็เริ่มลดมาทุกอย่าง
ว่าเราแพ้ไหม
ใช้แชมพูเด็ก
อืม
โฟมล้างหน้าใช้อ่อนที่สุดที่มันไม่มีอะไร
เด็ก
อืม
ไม่มีแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม
ก็งดใช้ครีมตอนนี้
อืม
อืม
ทายาสิวอย่างเดียว
ดีขึ้นไหม
มันก็ได้ยุบไปบ้าง
ของน้องอุ้มนะคะต้องรักษานานไหมคะตามตามวิธีที่คุณหมอ
ประมาณถ้าเป็นปกตินะ มีสิวไม่นานสิบครั้งก็โอเคแล้ว
สิบครั้ง
ค่ะ
อ่าถ้าสมมติว่านานแล้วแล้วก็จะต้องใช้เวลานานกว่าประมาณยี่สิบครั้ง
อืม อ
อืมืไปแค่ห้าเองนี่
ม
อืม
เดี๋ยวนะคะแล้วอย่างน้องอุ้มเนี่ยคุณหมอให้ยาอย่างอื่นด้วยไหมคะทาไหมกิน
กินยา
อ๋อกิน
กินยา
กินยา
กินเพื่ออะไร
กินยาให้ข้างในลมไหลเวียนแล้วก็
ดี
อืม
เย็นกว่าตอนนี้
อ๋อคือร้อนข้างในเนี่ยร้อนคือต้องทานยาด้วยลักษณะของสิวเป็นจากข้างในไม่ใช่ไม่ใช่ฝุ่นถ้าถ้าตามลักษณะที่คุณหมอวินิจฉัยคือมันไม่ได้เกิดจากการแพ้แชมพู
ใช่ ใช่ค่ะ ไม่ใช่ อืม
หรือฝุ่น หรือ
มีสาเหตุนิดเดียวเกี่ยวกับผิวข้างนอกแต่ว่าจริงๆเยอะเอ่อยังไงสาเหตุ
อืม
สาเหตุหลักสาเหตุใหญ่
อ่าใหญ่เกี่ยวกับภายใน
ข้างใน
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นตัวอย่างคือคือจริงๆแล้วเนี่ยน้องเขามารักษาอยู่แล้วนะคะก็ขอ
ครับ ล็อกตัวมาเลยวันนี้เราก็เห็นไหนๆก็มาแล้ว
อนุญาตเขามา แล้วใช่แล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะขออนุญาตเข้าไปดูด้วยว่าการฝังเข็มเพื่อการรักษาสิว
ครับ
นะคะเป็นอย่างไรนะคะจะต้องฝังลงไปบนสิวทุกเม็ดที่อยู่บนใบหน้าเราไหมนั้นนี้อย่างเงี้ยนะคะเออคุณผู้ชมจะจินตนาการภาพว่ายังไง
อืม อืม
ไปดูเลยดีกว่านะไป
อืม
เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วความจริงคุณอุ้มเนี่ยมาทำถึงห้าครั้งแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะครั้งนี้แถม
ใช่
<laughs> มาในรายการเพิ่มให้นิดนึงนะคะและ
ได้
อืม
ปกติเนี่ย ฝังเฉพาะที่หน้าอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ส่วนใหญ่มันก็จะมีที่หน้าที่แขนที่ขา
อ๋อที่แขนด้วย
อ๋
ใช่มันจะ
อ่า
อ
เป็นองค์รวมด้วยปรับมีปรับ
อ๋อปรับองค์รวมด้วยเอางั้นเดี๋ยวให้คุณหมอสุนเจนนะคะ
ร่างกายใช่
ลองสาธิตให้คุณผู้ชมเห็นเลยว่าอะถ้าฉันเป็นสิวประมาณหนึ่งเนี่ยนะคะมาที่นี่แล้วจะโดนคุณหมอฝังแบบไหนตรงไหนบ้างอ่ะ
ครับ อ่ะลองมาเชิญเลยครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแนะหลบหน่อย
เชิญน้องอุ้มค่ะ ได้
เพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือคุณหมออยู่นี่หมดเลยนะฮะ
อืม
คุณหมอเชิญครับ ครับ
ค่ะ
โอเค
โดนบ่อยคล่องแคล่วนะเนี่ย
ครับ อืม
เออ
ครับ
อะไรคะนะคุณหมอ
ที่หนึ่งใช้แอลกอฮอล์
แอลกอฮอ
เช็ดผิว
ล์เช็ดก่อน
เช็ดผิว
นะเช็ดก่อน
ครับ
เช็ด
อื
นี่
ม
ต้อง
เราอาจจะคิดว่าตอนแรกใหม่ก็คิดว่าอ่ะ เป็นสิวหรือว่าอะไรก็คงจะฝังที่หน้าหรือที่สิวหรือที่จิ้มใบบงเบิงอะไรก็ว่ากันไปนู่นอันดับแรกเช็ด
มาที่แขนก่อนเลย
แอลกอฮอล์ที่มือก่อนเลย
อืม ครับ
นี่เป็นจุดอะไรคะ
อันนี้บ้านจุด曲池
ชูเชื่อ
合谷
อืม
อันนี้รักษาให้ร่างกายเย็นหน่อย
อื
เย็น
อ่าให้ร่างกาย
ร้อน
ม
เย็นหน่อย
น้องอุ้มตัวร้อน
อ่ะจับที่พี่ใหม่เย็นไหม
เดี๋ยวสิ ลงมาที่ข้อศอก
เย็นขึ้นเลยไหม
เจ็บไหมคะน้องอุ้ม
รู้สึกไงครับ
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ให้ร่างกายพูดยังไงอืม
เลือดลมไหลเวียนอื่
ใช
มครับ อืม
มันไม่เจ็บแต่ว่ามันตึงๆหนัก
กระดุกกระดิกไม่ได้ ตึงตึง อืม
อืม
ตอนนี้มือยกไม่ขึ้นแล้ว นู่นไปที่ขาอีกโอ้จริงๆนะคะอย่างที่ใหม่คิดเอาไว้ว่าเออคงจะฝังที่หน้าจริงๆนะเนี่ยแต่ปรากฏ
ขมับหน้าผากว่ากันไปใช่ไหมฮะเออนี่ไปนู่นเลย
ไม่ใช่รักษาสิวไม่ใช่ฝังที่หน้าอย่างเดียว
อืม
ต้องรักษาข้างใน
ข้างใน
เพราะสิวปัญหาจริงๆมาจากข้างใน
ค่ะ
ครับ
ไม่ใช่ผิว
อืม
อย่างคุณอุ้มเนี่ยด้วยวัยเนี่ย เรียกว่าสาเหตุของเขามาจากอะไรคะ
เขามาจากลิเวอร์
ตับ
ไตตับ
อืม
ตับ
อ่าตับตับลงไม่ไหลเวียน แล้วก็หยุดนานๆจะเลือดลงไม่ไหลเวียน
อืม เลือดลมไม่ไหลเวียน
ไม่ไหล
ใช่แล้วก็หยุดนานๆจะร้อน
ครับ อ๋อ
ร้อน
เขาปล่อยไว้นานๆจะร้อน
ถ้า ใช่ร้อน
มันไม่ไหล
ครับ ครับ
จะขึ้นผิวจะมี
อ๋อขึ้นไปที่หน้าเลย
อืม
เหมือนอั้นมันอั้นอย่างนี้ใช่ไหมฮะมันอั้นไว้แล้วมันร้อนมันก็เลยไประอุ
ใช่
เลยใช่ไหมครับอืม
ใช่ใช่ค่ะ
นู่นฝังไปถึงที่เท้าเลย
เท้าเลยนะฮะ
เขา
มือเข้าไปสี่ ข้างละสองเข็ม
อืม ครับ
ข้างละสองเข็ม
ที่เท้าอีก โอ้โห ปากเข้าไปนะฮะความความยาวของเข็มเท่าไหร่อะพี่ใหม่ดูนะ
สี่สิบ
สาม
สี่สิบ
มิล
อะไรคะสี่สิบมิล
อืม
สี่สิบมิลนะฮะ
สี่สิบมิลลิเมตร
ก็ประมาณสี่เซน ใช่ไหมฮะ สี่สิบสี่เซนนี่ประมาณ โอ้โหเกือบเกือบสองนิ้วนะฮะ แต่แต่ที่ฝังไว้นี่ไม่ได้ฝังสุด
ใช่คือมันไม่ได้ลงไปถึงสองนิ้วอะค่ะ
นะครับไม่ได้ฝังสุด ครับ
คิดว่าลงไปสักไม่ถึงนิ้วอะ นิ้วหนึ่ง
ไม่ไม่
ไม่ถึงนิ้วนะคะ
ไม่ถึง
ไม่ถึงนิ้ว
ไม่ถึง
แล้วต้องย้ำนะฮะไม่ใช่ไปซื้อมาฝังกันเองนะครับเข็มอะไรก็ไม่รู้ ต้องแบบแพทย์ผู้ชำนาญอย่างเดียวเลยนะฮะ
น้องอุ้มปกติมาที่มาใช้บริการที่ใช้เวลานานไหมคะ
ๆประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
ครึ่งชั่วโมงที่นอนให้คุณหมอฝังเข็มอยู่
ครึ่งชั่วโมง อืม
อืม เนี่ยเป็นยังไงคะนี่ครั้งที่ห้าแล้วอ่ะหมายถึงว่าอาการ
อืม
ดีขึ้นไหม
ดีขึ้น หน้าแห้งขึ้นสิวที่อักเสบมันยุบลง
อืม
อืมแต่
อืม
คือ
ก่อนหน้ามันนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็
อืม
มันจะมีสิวอักเสบมาทุกครั้งที่มามันก็จะมีสิวอักเสบแต่ว่าฝังกลับไปก็คือมันก็จะแห้ง
อืม
อ๋อมันแห้งมันไม่ได้
ใช่ใช่มัน
อืม
ต้อง
อยู่จะยุบลงไปอะค่ะ
แล้วมันเป็นสิวแบบไหนคือมันจะเป็นแบบที่เป็นหัวมีหนองหรือว่าแค่อักเสบที่มันเจ็บๆแดง
ก็มีอักเสบก็มี
ๆอืม
แล้วก็เป็นหนองออกมาก็มี
อืมมีหลายชนิด
หมด
มันต่างกันยังไงคะคุณหมอสิวบางอันเนี่ยไม่มีหนองนะไม่มีสีขาวๆข้างในเป็น
ที่เขาเขาเขามีด้วยแต่ว่าไม่ใช่ทุก
มีด้วย ไม่ใช่ทุกเม็ดแล้วที่มันต่าง
ทุกที่มี
อืม
กันยังไงระหว่างอันที่อันที่เป็นหนองกับอันที่เป็น ไม่ไม่หนอง
อืมอันนี้ต้องแล้ว
เหมือนกันไหม
เหมือนกัน ภายในเหมือนกันข้างในเหมือนกัน
อ๋อภายในเหมือนกัน
อ่าแล้วก็ทุกที่เอาเวลางอกมาบางที่มีบางที่ไม่มีอันนี้ไม่เอ่อ
แต่เวลามันออกมา อ่าเพราะ
ไม่เป็นไรอ่าอ่าเหมือนกันจริงๆเหมือนกันสิวเหมือนกัน
เพราะอะไรไม่เป็นไร โอ้บางทีนะมันเจ็บไม่ได้เป็นหัวนะแต่มัน
ใช่
มันเป็นไตอยู่ข้างในนะอืมมันจะระเบิดก็ไม่ระเบิดอะไร
ทรมานมาก อืม
ใช่
อย่างนี้นะฮะ
แล้วคุณหมอไม่ไม่ไม่คิดจะบ่งมันออกเลยเหรอคะหรือไม่ต้อง
ใช่ ฝังไม่ไม่
ไม่ต้องทำ
ไม่ได้เลยใช่ไหมฮะ
ไม่ดีไม่ได้เพราะว่าบาง
ไม่เอา
อืม
สิวมีหลายอย่าง บางสิวนะถ้า อันนี้เรียกว่าอะไร
กดกด
บีบเข้าไป
โกะนะจะผิวจะเสีย
กด
อื
อ่าไม่เอา
ม
ผิวเป็นรู
อืม
มันไม่ดีไงพี่พี่ใหม่
แตก
แต่มันสะใจ <laughs> บอกว่า
มันทรมานมาก
มันมันรู้สึกมันสะใจอะไรเงี้ย
แล้วที่หน้านี้ไม่ฝังเลย
ฝังค่ะ
อ๋อฝังเอา
แต่ว่า
อ๋อ
ถ้าหน้าสิวเหลือนะไม่ใช่ทุกจุดฝัง
อืม อืม
เลือดใหญ่ไงเอ่อ
เส้นเลือดใหญ่
เส้นเลือดใหญ่
อ่าเลือดใหญ่ฝังที่
เลือดเม็ดใหญ่
ที่ที่เส้นเลือดใหญ่
อ่าเลือดแม่ใหญ่
อืม
จะฝังดีกว่า
อ๋อ
ถ้าทุกที่ฝังคนไข้ไม่ไหว
อ๋
อ๋
อ่า
อเลือกฝังเป็น
อ
ใช่
บางจุด
เลือกปังจูใหญ่แล้วก็ปังจูจะเจ็บเจ็บ
อืม
อือฮึ
เจ็บมากใช่ไหมปังจู
อืม
เต็มที่เลยคุณหมอเอาแบบเต็มที่เลย
อืม
มากสุดเนี่ยกี่เข็มที่คุณหมอฝังมาในตัวคนไข้เป็นสิวเนี่ย
สิว จริงๆ ประมาณไม่เกินสิบห้าไม่เกินอ่า
ไม่เกินสิบห้าเข็ม
ห้า
เข็ม
อืม เคยโดนถึงสิบห้าไหมคะ
อือหือ
โดนมาแล้ว
เหรอฮะ นี่คุณหมอทำไปต่อครับเนี่ยจะฝัง
ฝังที่หน้าไง
ฝังที่หน้า
เอาเหรอฮะ
ฝังที่หน้าเอาเลยค่ะเชิญค่ะ
โอ้ มา หลังจากที่ฝังนอกเหนือจากที่หน้าเรารู้สึกแบบสิวเสวมันแห้งแล้ว ผิวพรรณร่างกายเป็นไงบ้างครับ
อ่า อ่ะเขาเรียกว่าอะไรอาอารมณ์ดีขึ้น
อารมณ์ดี
อ๋
ใช่
ขึ้น
อ
เพราะก่อนหน้านี้คือจากที่มาแมะกับคุณหมอเหมือนกับเป็นคนหงุดหงิดโมโหง่ายไหมหมอถามก็แบบก็ก็ใช่แหละ
อืม อืม สักสองเข็มไหมพี่ใหม่
คือไป เรื่องนี้มันโดนเข้าไปที่สิวด้วยจริงใช่ไหม
ทำหน้าน้องใจเสียนะ
อ๋อไม่ไม่
<laughs> ยิ้มยิ้มนะครับยิ้ม
คือจริงๆอะอยากบ่งให้น้องเลยล่ะเห็นเนี่ยเป็นโรคจิต
อืมอืมอืม
อืม
โอ้โห อื
อ๋อที่คุณหมอบอกว่าไอ้นั่นคือหมายถึงในหัวสิวหนึ่งอันเนี่ย
ม อื
อ่าเป็นแบบนี้
ม
ต้องเอาไว้อย่างนี้เลย
เพราะอันนี้ใหญ่ใหญ่ที่สุด
อืม
ช่วยได้
ไปดักเอาไว้
ดักอ่า
ใช่
ล้อมรอบไว้
เพื่อ
จะเพื่อให้ตรงนี้เลือดลงไหลเวียน
ดี
แล้วก็รักษาอ่า
อืม
inflammation จะดีกว่า
อืมสิ่งแวดล้อมของ
อืม
อ่า
เราเอ
อืม
มันมีข้อมูลตรงนั้นเยอะ
ใช่ถ้าสมมติว่าวันนี้รักษาเสร็จแล้วพรุ่งนี้ตรงนี้จะแห้งแล้ว
ยุบ
อ๋
แห้งเลยนะ
แห้งจะเร็วกว่า
อทำถึงกับแห้งลงได้เลยใช่ไหมคะ
อืม
ถ้า
ไม่ต้องบ่งไม่ต้องบ่ง
อืม
อืม
บางคนคิดว่าถ้าสิวรักษาสิวอย่างเดียว ไม่ได้ถ้าสมมติวันนี้รักษาสิวอย่างเดียวใช่ไหม
ค่ะ
พรุ่งนี้เออโอเคแห้งหน่อย
อืม
แล้วแห้งแล้วแต่ว่าร่างกายยังไม่
อืม ไม่ดีขึ้น
ไม่ดีขึ้นเขาจะออกมาอีก
อ๋อก็ต้องมาซ้ำ
ใช่ ต้องรักษาร่างกายข้างในดีขึ้น
อืม อืมแต่อย่างของคุณอุ้มเนี่ยนอกจากที่บอกว่าสาเหตุแบบเนี้ยอาจจะมาจากตับใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะ
คะ ตับแล้วก็ ฮอร์โมนเกี่ยวไหม
ใช่ใช่
ฮอร์โมนต่างๆในร่างกาย
ใช่ค่ะ ที่ เพื่อหมอจริงคิดว่าฮอร์โมนนะเกี่ยวกับตับ
อ๋อ
แล้วก็เกี่ยวกับไต
อืม
ค่ะ
อืม
อ่าแล้วก็ม้าม
ม้าม
อืม
อ่า
ด้วย
ทำงานสามอย่างทำงานด้วยกันแล้วก็ฮอร์โมนถ้าปกติถ้าสมมติว่าเป็นฮอร์โมนไม่ดีอะไรอีกต้องรักษาตับ
อืม
อื
ไต
อืม
อะไรอีกอ่า
ม
อืม
ให้เขาทำงานด้วยกัน
ก็คือ คือเราไปมองแยกว่าฮอร์โมนอ่ะเป็นฮอร์โมนแยกไปแต่ระหว่างของคุณหมอแล้วเนี่ยคือระหว่างเมื่อไหร่ที่เป็นอย่างเงี้ยร่างกายไม่ดีฮอร์โมนอย่างเงี้ยคือตับไตม้ามทำงานไม่
อืม อืม อืม
ใช่
ไม่ปกติ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ดีเฉพาะแค่หน้าอย่างเดียวสิครับเพราะว่าคุณหมอเนี่ยบอกว่าถ้ามันทำทุกอย่างให้ดีขึ้นมันก็น่าจะไปทุกส่วนใช่ไหมครับ
ส่วน
ใช่ค่ะ
อืมก็นี่ไงอารมณ์ดีขึ้น
อืม อารมณ์ดีขึ้นด้วย
ย่อยอาหารดีขึ้น
ด้วยอาหารดีด้วย
ขับระบบขับถ่ายดีขึ้นอ๋อมันก็เลยส่งผลมา
อืมอืม ครับ
เพราะว่าถ้าเราท้องผูกเนี่ยเราก็เป็นสิวเนาะ
ใช่
อืม
อ๋อ
มีจุดไหนอีกบ้างไหมฮะนอกเหนือจากตรงนี้ตรงนี้นี้นุ๊กนุ๊ก
อืม
ข้างหลังมีไหมฮะ
ข้าวหลามมีด้วยค่ะ
อ๋อมีด้วย
หมายถึงการฝังเข็มข้างหลังหรือบางคนเป็นสิวที่หลังมีไหมคะคุณผู้ชมมีปัญหาเรื่องการมีสิวที่หลังอันนี้มีคนมามาฝังเข็ม
อืม
ฟองเค็ม
รักษาไหมที่มีสิวที่หลัง
มีค่ะมี
เยอะเลยนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้เกี่ยวกับปอด
ปอด
ปอด
ปอดร้อน
ปอดร้อน
อ๋อ
อ่า เกี่ยวกับปอดร้อน
ก็จะฝังคนละแบบกับ
ไม่เหมือนกันใช้จุดไม่เหมือนกัน
อ๋อ
ที่มันเอ่อหมอจีนนะหนังสือเขียนว่าถ้าสมมติว่าเป็น เอ่อ พูดยังไง สิว
ค่ะ
อืม
แล้วก็ถ้าสมมติมีฝ้า
ค่ะ
อืม
อะไรอีกนะ
อ่า
ถ้าเป็นคนอื่นคิดว่าสิวฝ้าต้องรักษาไม่เหมือนกัน
อืม
แต่ว่าหมอจีนไม่ใช่ถ้าสมมติว่าผิวเออสิวฝ้าเกี่ยวกับตับ
อืม
จะรักษาจะเหมือนกันเลยใช้จุเหมือนกัน
อืม อืม
อ๋อ
ถ้าสมมติว่าสิวเขาเกี่ยวกับตับบางคนเกี่ยวกับเกี่ยวกับปอด
อืม
ค่ะ
บางคนจะเกี่ยวกับกระเพาะอาหารนะ
อืม
จะใช้จุจะไม่เหมือนกันรักษาจะไม่เหมือนกันต้องแล้วแต่ข้างในเกี่ยวกับเอ่อ
จุดจะไม่เหมือนกันอีก อืม
เกี่ยวกับอะไร ซึ่งคุณหมอจะทำข้างในนี่อย่างยังไงคุณหมอต้องแมะดู
แม้ใช่ค่ะ
อ๋อ
อือฮึ
ต้องแม้แล้วก็
ต้องแมะ
ครับ
ถามอาการมีอะไรบ้าง
อืม
ก็เอาเป็นว่าใช้เวลาประมาณสักยี่สิบนาที
ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับประมาณยี่สิบนาทีหลังจากนั้นคุณหมอก็จะถอดออก
ใช่ค่ะ
แล้วก็คนไข้ก็กลับบ้านได้เลยอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
อืมครับ
นี่ก็โดนมาบ่อยแล้วสบายขอยี่สิบนาทีนะคะคุณผู้ชม
<laughs> ครับ
<laughs> แล้วนอนให้ลมปราณหรือว่าเลือดลมไหลเวียนดีก่อนนะคะขอเบรกตรงนี้สักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับเข้ามาในช่วงหน้าค่ะเรามีคำถามนะคะที่คุณผู้ชมได้ฝากถามเอาไว้เดี๋ยวมาเรียนถามคุณหมอตรงนี้เลยนะคะ ดิฉันมีกระแล้วก็ฝ้านะคะขึ้นที่หน้าจะสามารถฝังเข็มช่วยในการรักษาได้หรือไม่กระฝ้า
ได้ค่ะ
ได้
ได้ค่ะ
โอ้ มั่นใจเลยอ่ะคุณหมอซุนเจียนแบบมั่นใจเลยว่าได้ค่ะ